ย่างเข้าสวนคือเก่าอีกเลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ว่าสิมาเก็บผักไปคั้นส้ม เหลือไว้หั้นน้อยหนึ่งพี่น้อง แต่ผักก็งามหลาย ยายบุ๋มก็สิย่างเลาะเบิ่งคือเก่าล่ะจ้ะ สวยงามคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ คะน้าก็เริ่มใหญ่แล้วเด้จ้ะ เริ่มสิเป็นต้นแล้วจ้า ต้นคะน้า แดดกำลังอ่อนๆพี่น้อง กำลังสวยกำลังงาม นะ แปลงผักเด้อจ้า ดอกกำลังอวบๆกำลังเป็นตาแซ่บเด้อจ้ะ กำลังหักโปะๆเลย โอ้ย พี่น้องเอาซ่อนผัก ผักงามคัก ได้ถุงมาถุงหนึ่งพี่น้อง สิไปเอาผักกาดไปคั้นส้ม อ้า ยายบุ๋มว่า แปลงสุดๆพุ่นล่ะเหลือแปลงสุดท้าย ย่าเพิ่นมักปลูกเนาะพี่น้องเนาะ งามหลาย โอ้ย ผักอันนี้หวานหวานกรอบเด้อจ้ะ ผักใหม่ๆงามๆสดๆ เฮ็ดลามออกมาทีละแปลงละแปลงส่ำนี้พี่น้อง อันนี้ก็คะน้ากำลังใหญ่ หญ้าใหญ่ก่อนล่ะพี่น้องเอ้ย เอานำบ่ทัน พู้นต่อไปจักหน่อยก็สิไปหม้องหั้นล่ะจ้ะ พู้นกำลังแอะแยะจักหน่อย แต่ก็ใกล้แล้วล่ะจ้ะ ใกล้สิได้เก็บ เริ่มใหญ่แล้วเนาะจ้ะ อันนี้คือผักกาด ผักกาด โอ้ ผักกาดอันนี้ยายบุ๋มมักผัดไข่เด้อพี่น้อง ผัดไข่นี่แซ่บอย่างคักเลย งามคัก ย่างไปเรื่อยๆพี่น้อง ไปหาเก็บผักมาคั้นส้ม โอ้ย แหม อวบๆเลยพี่น้อง กวางตุ้ง ยอดกำลังอวบๆ กินแซ่บเด้อจ้ะยอดส่ำนี้ แซ่บ หวาน เอาไปลวกนี่หวานอย่างคักเลยจ้ะ เด้อ กินข้าวเบิ่ง อันนี้ถ้าเป็นยอดนี่ก็ยายบุ๋มสิมากินส่ำนี้ อวบๆเลยจ้ะ ถ้าแม่นหักก็หักโป๊ะเลยเนี่ย โอ้ย แต่มื้อนี้บ่ทันได้เฮ็ดหยังดอกจ้ะ ผักปลอดสารเด้อจ้า ผักปลอดสาร ปลอดสารอีหลีอีแท้จ้า สังเกตเบิ่งอันฮอยแหว่งฮอยเบี้ยวเด้อพี่น้อง ถ้าผักปลอดสารนั่น งามคักพี่น้อง พู้นน่ะ โอ้ย อ่อนซ้อน มีแต่อันใหญ่ๆพุ่มๆเด้อพี่น้อง เนี่ยเบิ่ง จั่งซี้กำลังแซ่บ กรอบปั๊วๆเลยพี่น้อง ยอดจั่งซี้ล่ะจะแซ่บ เอาไปต้มใส่มาม่ามันก็น่าคือสิแซ่บ อุ้ย อึบ ว้าว พี่น้อง ยายบุ๋มสิเอาไปต้มใส่มาม่า กอเดียวก็พอละพี่น้องเอ้ย ใหญ่งามหลายพุ้นน่ะ ออนซอน บรรยากาศก็ดีดี ลมก็วีวีเลยพี่น้องเอ้ย ลมดีคัก ยายบุ๋มพาเลาะฮั้วเลาะสวนคือเก่าล่ะจ้า เดี๋ยว เอาวางไว้นี่ก่อนเนาะ จั่งกลับมาเอา ไปหาผักกาดคั้นส้มก่อนพี่น้อง มายังแม่ เก็บผักกาดคั้นส้มก่อน ฮะ พ่อใหญ่ลิขิต พ่อใหญ่ลิขิต เอกมงคล